ชวนแหลงเรื่องใต้แบบนุกๆ ต้องแหลงเรื่องใต้ให้เทือนกับคณะศิลปศาสตร์มอ
ครับซึ่งวันนี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านก็น่าจะได้เห็นบรรยากาศของการแสดงนะครับโชว์เรื่องของอาหารที่ทางเราได้เตรียมมานะครับซึ่งอยากจะให้พี่เบนลองแนะนำดูว่าวันนี้เรามีอาหารอะไรบ้างแล้วมันเกี่ยวโยงกับความสัมพันธ์ความเชื่อมโยงอย่างไรกับอาเซียนนะครับก็อาจจะเริ่มจากฝั่งโน้นได้เลย
ข้าวมันแกงไก่ค่ะเป็นวัฒนธรรมร่วมเลยแหละค่ะหรือว่าเขาเรียกว่านาซิดาแกนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เป็นข้าวมันแกงไก่ร่วมในวัฒนธรรมของจังหวัดของสงขลาบ้านเรานะคะ
ครับ
ซึ่งจะร่วมกับอะไรก็ร่วมกับมาเลเซีย
อ่า
อินโดนีเซียนะคะแล้วก็เป็นในส่วนของวัฒนธรรมที่อยู่ในเทศกาลประเพณีของอินโดนีเซียหรือว่ามาเลเซียเลยล่ะค่ะอันนั้น
ครับ อ๋อแสดงว่าเป็นอาหารที่ใช้ในทุกๆวัฒนธรรมหรือว่าทุกๆกิจกรรมของ
ใช่ค่ะ กิจกรรมของมาเลเซียค่ะ
อ่าครับ
อย่างเช่นร้านอาหารใหญ่ๆก็จะมีอยู่นะคะ
ครับ ครับแล้วก็
มันร่วมยังไงมันร่วมจากเครื่องเทศก่อนเลยเครื่องแกงไก่
ครับ ครับ ครับ
แกงไก่เนี้ยค่ะ เราสามารถที่จะเครื่องเทศ
ครับ
ก็จะมีพริกนะคะมีพริกมี
ครับ
กระวานมีอะไรพวกนี้อยู่ในเครื่องแกงไก่เขาเป็นวัฒนธรรมร่วมของมุสลิมที่จะมีเรื่องของเครื่องเทศนะคะ
ครับ ครับ อ่า
นอกจากนั้นนะคะ
ครับ
ก็จะเห็นเรื่องของทรัพยากรอย่างเช่นเรามีกุ้งนะคะมีปลาปลาก็เป็นปลาที่ปลาแห้งหรือว่าปลาเด็ดเดียวนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ของทางฝั่งนู้นเขาก็จะมีปลา ตะเหล็กหลายของเขาเขาก็จะมีรสชาติเค็มมาให้
อ่า อ่า
รสชาติหวานของเราก็ใช้กุ้ง
ครับ
ของเขาก็อาจจะใช้รสชาติหวานจาก
อ่า ครับ
อุปกรณ์อื่นๆทรัพยากรที่เขามีอยู่นะคะ
ครับ อ๋อ
แล้วก็ในส่วนของ น้ำจิ้ม
ครับ
ที่จริงน้ำจิ้มก็จะมีรสหวานนิดๆนะคะส่วนข้าว
ครับ ครับ
ที่จริงแล้วถ้าคนรู้จักข้าวมันแกงไก่ที่จริงแล้วมาจากข้าวเจ้า
ครับ ครับ
ผสมข้าวเหนียวแล้วก็หุงด้วยกะทิค่ะ
ครับ อ๋อ
นะคะ
แสดงว่าข้าวมันแกงไก่เนี่ยถ้าหลักๆแล้วคือตัวข้าวมันกับตัวแกงตัวเครื่องเทศเนี่ยคือเป็นแบบ
เป็นหลักเลย
เป็นหลักแต่ว่าส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็คือเป็นวัฒนธรรมร่วมแล้วก็มีความแตกต่างกันตามพื้นที่พื้นถิ่นอ่า
ใช่ค่ะ รวมค่ะ ตามพื้นที่ใช่ค่ะอย่างเช่นถ้าที่มาเลเซียอินโดเขาก็ใช้แกงเนื้อ
ครับ ครับ อ่าครับโอเคอาจจะไม่อาจกุ้งหวานก็อาจจะไม่ใช้อาจจะใช้อย่างอื่น
ค่ะ ค่ะ ไม่ใช้ก็ได้ใช้อย่างอื่นค่ะ
อ่าโอเค
แต่ความเค็มเขาก็ต้องมีปลาเค็มมีอะไรพวกนี้ค่ะ
อ่าก็แล้วแต่ว่าเขาจะมีอะไรในท้องถิ่นของเขา
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นความ หลากหลายทางวัฒนธรรมแต่ว่ามันมีความสัมพันธ์แล้วก็มีความคล้ายคลึงกันอย่างลงตัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
แต่ของสงขลาเนี้เราจะเห็นว่ารสชาติเหมือนเมื่อกี้
ครับ ครับ
มีความมันแล้วก็มีความหวานนำค่ะ
ครับ อ่าครับมาต่อกันที่เมนูนี้ครับพี่
เมนูนี้เมนูข้าวคั่ว
เต้าคั่วใช่ไหม
เมนูข้าวเต้าคั่วหรือว่าเต้าคั่ว
เต้าคั่ว ครับ ครับ
เป็นเมนูหลักของลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา
ครับ ผมโทษทีนึงที่อื่นมีไหมครับเต้าคั่ว
เต้าคั่วนี้เริ่มจากจังหวัดสงขลานะหรือว่าในลุ่มน้ำทะเลสาบนะคะ
อา ครับครับ
เพราะว่ายังไง ที่จริงแล้วเต้าคั่วนี้พี่มองว่าที่จริงเต้าคั่วค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นวัฒนธรรมร่วมเหมือนกัน
ครับ
ถ้าเราเห็นอยู่ในเมนูตรงนี้ค่ะ
ครับ
เราเส้นหมี่
ครับเส้นหมี่อ่ะเส้นหมี่ขาว
ขาว
ครับ หมี่ขาว
ของโทรศัพท์ใคร
อืม
โทรศัพท์ใครคะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ อ่ะ ต่อกันที่
เต้าคั่วเส้นหมี่มาจากวัฒนธรรมจีน
เดี๋ยวย้อนนิดนึง เดี๋ยวย้อน ไปที่เมนูถัดไปก็คือเต้าคั่ว
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นอาหารที่ถือว่าเป็นอาหารที่มีชื่อเสียงของสงขลานะครับเป็นเอกลักษณ์
ค่ะ
โดดเด่นนะครับก็เดี๋ยวเราเริ่มจากตัว เครื่องเคียงครับว่ามีอะไรกันบ้าง
เครื่องเคียง เราจะเห็นว่าอันหลักของเขาก็คือเต้าหู
ครับ ครั้บ
แข็งนะคะเต้าหู้แข็งแล้วก็เต้าคั่วเราเรียกหรือว่าสงขลาเราจะเรียกว่าสลัดทะเลสาบสงขลาด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ อาอ๋อนี่คือเป็นอีกชื่อหนึ่ง
ทำไมถึงเป็นสลัดใช่ค่ะ
อา อาครับครับ
นะคะทำไมสลัด
ครับ
เพราะเต้าคั่วที่จริงถ้าไปเทียบกับที่อื่นหรือว่ารอยเยาะ
ครับ ครับ
หรือว่าในวัฒนธรรมของมาเลเซียและสิงคโปร์เราเรียกว่าโลจะ
ครับ
นะคะก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆยำซึ่งวันนี้เราจะเห็นว่ายำ
ครับ อ๋อ
ประเทศมันลักษณะเครื่องเคียงเหมือนกัน
ครับ อา
บางพื้นที่ก็ใส่เส้นบางพื้นที่ก็ไม่ใส่เส้นแต่ความอร่อย
ครับ
ของเราที่แตกต่างก็คือ
ครับ
จังหวัดสงขลาเราใช้ น้ำส้มตาลโตนด
ของตัวน้ำจิ้มนี่แหละครับอาๆครับ
ที่ไม่ใช่ค่ะน้ำจิ้ม ที่มีความหวานความเปรี้ยวมีความหอมอยู่ในตัวของเต้าคั่วของเราเพราะงั้นเราก็เลยมีความแตกต่าง
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
แต่ที่จริงแล้วในส่วนของเครื่องปรุงเครื่องเคียงต่างๆก็เป็นวัฒนธรรมร่วมค่ะ
ครับ แสดงว่าความเรื่องของตัวเต้าคั่วเองเนี่ยครับมันก็เชื่อมมาจนถึงตัวยำใหญ่
ค่ะ ถึงเรื่องของยำใหญ่
ยำใหญ่เพราะว่ามีเรื่องของวัตถุดิบส่วนประกอบที่มีความคล้ายคลึงกัน
ใช่ค่ะ ความคล้ายคลึงกันแต่ถ้ายำใหญ่ก็จะมีการใส่ถั่ว
อาครับ ครับ
เพิ่มขึ้นถ้าข
อืม
องมุสลิมเขาเรียกว่ารอยเยาะหรือว่าใส่เพราะว่าในหรือว่าของมาเลเซียอะไรเนี่ยค่ะค่ะ
ครับ ครับครับ ครับ ครับ อ๋อแต่ว่าเรื่องของตัวหมี่ขาวอะไรเนี่ยคือถือว่าเป็นความแตกต่าง ไหมครับหรือว่าหรือ
หมี่ขาวถ้าเป็นสิงคโปร์ก็จะมีเส้นหมี่ด้วย
ครับ อ๋อมีเหมือนกันอา
มีด้วยค่ะค่ะเพราะงั้นก็อย่างเช่นกรณีสิงคโปร์นี้ก็รับว่าทำจีนมาเพราะงั้น
ครับ ครับๆอา
สิงคโปร์ก็จะมีหมี่ขาวอยู่ด้วยแล้วก็รสชาติแต่ของเขาก็จะมีไม่มีรสชาติความเปรี้ยวที่เกิดจากตาลโตนดกลิ่นของเราก็จะแตกต่างค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ อา
ค่ะ
แสดงว่าตัวเต้าคั่วเนี่ยถ้าสมมุติเราตัดหมี่ขาวทิ้ง
ค่ะ
มันก็จะมีรูปลักษณ์ลักษณะแล้วก็ประเภท เกือบๆจะคล้ายคลึงกันกับตัวยำใหญ่
ยำใหญ่
<chuckles> อ๋อแค่ต่างกันที่น้ำจิ้ม
<laughs> ว่า แล้วยำใหญ่ก็ได้รับอิทธิพลจากตะวันตก
ครับ ครับ อา
พวกกลุ่มชาวดัตช์อะไรพวกนี้ค่ะเข้ามาค่ะ
ครับ แต่ว่าน่าจะมีความต่างหรือว่ามีวัฒนธรรมร่วมของตัวนำราดอา
ตรง ตรงน้ำราด้ ค่ะน้ำราดก็ถ้าเหมือนเรามามองง่ายๆก็คือ
ครับ น้ำสลัด
เหมือนกับน้ำสลัด
อาครับ
แต่เราใส่ถั่วลงไป
อาเพื่อความเป็นไทยมากขึ้น <chuckles> เออ
ใช่ค่ะ